สวัสดีเจ้าพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า มีหลายคนถามน้องเบญเข้ามานะเจ้า ว่า เขาจะตัดหางแบบไหนให้เลือดหมูบ่ออกนะเจ้าเนาะเวลาวิธีการตัดหางแบบไหนนะเจ้า พอดีตัดหางแล้วเลือดหมูเสียเลือดหลายนะเจ้า วันนี้น้องเบญจะมา นี่เจ้า ตัดหางพอดีน้องเบญจะมาตัดให้พอนะเจ้าน้องเบญจะใจแก๊สแบบนี้นะเจ้า แก๊สตัดหางหมูนะเจ้า ที่เกาหลีเขาจะมีแก๊สฮื้อนะเจ้า แต่ แก๊สแบบนี้นะเจ้า จะนำเข้ามาเจ้าเถ้าแก่น้องเบญซื้อนำเข้ามาจากไหนบ่ฮู้นะเจ้าเนาะน้องเบญก็บ่แน่ใจบ่ได้ถามนะเจ้า แต่นำเข้ามาจาก ต่างประเทศแหมรอบนึงนะเจ้า มันจะเป็นแก๊สเวลาเราตัดเข้าไปแล้วนะเจ้า มันก็จะย่างฮื้อเลือดบ่ออกนะเจ้า แต่บ้านเฮาบ่มี บ่มีแก๊สแบบตัดหางหมูแบบนี้เฮาก็สามารถใช้กรรไกรตัดได้แต่วิธีการตัดหางหมูนะเจ้า เขาจะตัดแบบไหนนะเจ้า เนี่ยเจ้า อันนี้เป็นหมูมันก็เจ้าเนาะ เวลาการตัดหางนะเจ้า นี่เฮาก็จะตัดตัดหางออกมาประมาณนี้นะเจ้าเนาะ ถ้าเฮาตัดใกล้เกินเลือดก็จะออกนะเจ้า เวลาน้องเบญตัดน้องเบญจะตัดห่างๆประมาณนี้นะเจ้า ตัดประมาณนี้นะเจ้าทำไมเฮาถึงต้องตัดหางหมูนะเจ้า ก็คือ เพราะอย่างสาเหตุอย่างที่จะต้องตัดหางหมูก็เพราะว่า เวลาหมูไปอยู่กันในคอกจำนวนเยอะๆ มันจะคันเขี้ยวถึงเวลาประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือน มันจะเริ่มคันเขี้ยวหมูนะเจ้า มันจะกัด หมูมันจะกัดหางกันเจ้า แต่ละคอกแต่ละคอกมันจะกัดหางกันนะเจ้า ก็เลยจะต้อง ตัดหางแทบทุกตัวนะเจ้า เวลาคอกหมูมันอยู่ในจำนวนเยอะๆ มันจะนอนบางตัวนอนคันเขี้ยวมันก็ไล่กัดหางหมูนะเจ้า นี่แหละเจ้าเขาก็เลยจะต้องไล่ตัดหางนะเจ้า แล้วทำไมสาเหตุที่หลายคนถามน้องเบญมาแหมคำถามหนึ่งกันว่าทำไมเขาถึงต้นตอนหำหมูเพราะสาเหตุหยังนะเจ้า คือหมูตัวผู้มันมีน้ำเชื้อ มันจะมีกลิ่น ถ้าเวลาเขาเลี้ยงหมูไปแล้วนะเจ้า ถ้าเขาว่าตอนหำหมู มันมีกลิ่นของตัวผู้นะเจ้า แล้วเวลาเขากินไปแล้วมันเหม็น มันบ่มันบ่าลอมันบ่ล้ำนะเจ้า ก็เลยจะต้องตอนหำตั้งแต่ตัวน้อยๆนี่นะเจ้า น้องเบญกะประมาณถ้าหมูเกิดมาแล้วนะเจ้า ได้สามวันปุ๊บน้องเบญก็จะตัดเขี้ยว ตัดหาง ตอนหำหมูฉีดยาธาตุเหล็กวันเดียวกันหมดเจ้า เวลาหมูเกิดมาใหม่ปุ๊บน้องเบญจะมาทำอย่างเตี้ยนะเจ้า เพราะว่าเถ้าแก่น้องเบญจะสอนมาแบบว่า บ่ฮื้อย่าอย่างหมูเตี้ยนะเจ้าฮื้อมาได้สักสามวันถึงจะ เริ่มตัดเขี้ยวตอนหำฉีดยาธาตุเหล็กนะเจ้า รอให้หมูสมบูรณ์ได้กินนมสักหน่อยก่อนถึงจะทำนะเจ้าบ่ใจไปว่าเกิดมาปุ๊บแล้วทำเนี่ยเจ้าบางตัวหมูมันยัง ตัวน้อยๆเกิดมาใหม่ๆนะเจ้าแล้วเราไปตัดเขี้ยวแล้วก็ ฉีดยาธาตุเหล็กหยังแบบนี้เจ้าเนาะ มันกับบ่ยังยังบ่ไข่แข็งแรงยังบ่ไข่ หยังเตี้ยนะเจ้าก็เลยจะบ่เท่าแกนตีนี่บ่บ่ฮื้อยะเตี้ยนะเจ้าส่วนมากเกาหลีก็จะทำเหมือนกันหมดนะเจ้าเนาะก็ประมาณ สามถึงสี่ วันถึงจะตัดเขี้ยวตอนหำนะเจ้าถ้าเกิดมาใหม่นี่ก็จะปล่อยให้ลูกหมูกินนมให้มันอิ่มให้มันสมบูรณ์ให้มันตัวใหญ่เห็นสักหน่อยปล่อยทำนะเจ้า เนี่ยแหละเจ้าสาเหตุนะเจ้าเนาะ หลายคนถามทำไมถึงต้องตอนนะเจ้า คำถามนี่เป็นคำถามที่ยอดฮิตนะเจ้าว่าทำไมถึงต้องตอนหำนะเจ้าเขาเป็นกันเลย วันนี้จะมาบอกก็คือถ้าเฮาบ่ตอนหำหมูหมูจะกินตัวปู้มันจะออกเหม็นเหม็นคิ้วเลยนะเจ้าเหม็นเลยเฮาก็เลยจะต้องตอนหำเพื่อบ่ให้มี อันนี้ก็เชื้อน้ำน้ำนะเจ้าเนาะเชื้อหรือกินตัวปู้นะเจ้าถ้าเฮาตอนปุ๊บมันจะบอกมีกินแล้วนะเจ้ากินของตัวปู้มันก็จะหายไปนะเจ้า นี่เจ้าเฮาก็เลยจะต้อง ตอนหำแล้วก็ทุกตัวนะเจ้า ที่เป็นตัวปู้นะเจ้า แล้วตอนนี้น้องเบสก็จะมา ตัดหางให้ดูนะเจ้าว่าตัดหางแบบไหนนะเจ้าถึงจะดีนะเจ้าเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์น้องเบนก็ฝากแชร์ให้จิมเจ้าเพราะว่าน้องเบนจะมา สอนวิธีการตอนหำแบบไหนนะเจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์น้องเบนก็ฝากแชร์ให้จิมนะเจ้า น้องเบนจะมา แนะนำวิธีว่า ตัดหางแบบไหนเลือดบ่ออกนะเจ้าเนาะมาพอกันเลยเจ้า นี่เจ้าเขากำหมูออกมาแบบนี้นะเจ้าเนาะแล้วเวลาการตัดหางหมูนะเจ้ามันจะมีหางมันจะยาวแบบนี้นะเจ้าเพื่อเขาตัดนะเจ้าเนาะ ถ้าตัดคอใกล้เกินไป เนี่ยเจ้าถ้าเราตัดใกล้เกินไปประมาณนี้นะเจ้า เลือดก็จะออกนะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้าถ้าเขาตัดไปใกล้เกินไปเลือดก็จะออกนะเจ้า เนี่ยเจ้าตัดประมาณนี้นะเจ้าเลือดก็ยังจะออกเขาก็เลยจะต้องตัดปลายนี่นะเจ้าเพื่อตัดขึ้นมาแหมนะเจ้าเนาะ เพื่อบ่ให้เลือดออกนะเจ้าเดี๋ยวมาพอกันเจ้า เนี่ยเจ้าน้องเบสก็จะตัดนี่นะเจ้าเนาะดูเจ้าเลือดบ่ออกเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้าน้องเบสจะตัดก็พอเลยนะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้า วิธีการตัดเห็นป่ะเจ้าเนี่ย น้องเบสตัดเลือดแบบนี้ออกเลยนะเจ้า นี่ ถ้าเราตัดใกล้เกินเลือดมันก็จะออกนะเจ้าเขาก็เลยจะต้องตัด ไกลๆแบบนี้นะเจ้า นี่เจ้าถ้าตัดตรงประมาณนี้ เลือดมันต้องออกเจ้าแต่ถ้าเราตัดไก่ประมาณนี้เลือด ถ้าเราตัดไก่ประมาณนี้นะเจ้าเนาะเลือดก็จะบ่ออกนะเจ้า น้องเบสก็ตั้งขากล้องไว้หมูก็เตะไปเตะมา เนี่ยเจ้าเดี๋ยวน้องเบสจะตัดให้พ่อสักตัวหนึ่งอะเจ้าเวลาเขาตัดเขาบอกต้องตัด ใกล้เกินนะเจ้าต้องตัดห่างๆเจ้าถ้าตัดห่างแล้วเลือดก็จะบ่ออกนะเจ้า นี่เจ้าเวลาเขาตัดนะเจ้าเนาะ ตัด ตัดแค่แบบบ่ฮื้อมัน เลือดออกเขาจะต้องตัดห่างๆแหละเจ้าถ้าบ้านเขาบ่มี บ่มี เนี่ยก็ บ่มีแก้ตัดกับใจกันไกลตัดแต่ตัดห่างๆแหละเจ้าเนาะ ประมาณสมมติว่านี่เป็นหางหมูเขาสมมติว่านี่เป็นหางหมูมันก็จะก็จะตัดประมาณ ตั้งปลายหมูหางมันก็จะเขาก็จะตัดมันประมาณนี้เลยแหละเจ้าเนาะประมาณเนี่ยคือมันเหลือประมาณ สักคืบนึงแหละเจ้า นี่เจ้า นี่เจ้าต้องเป็นตัดพอดูเจ้า เลียดบอกออกเลยนะเจ้าเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์น้องเบนก็ฝากแชร์คลิปให้น้องเบนจิมเจ้าน้องเบนขอตัวลาก่อนเด้อเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากทุกคนแชร์คลิปให้น้องเบนจิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย